สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ข้าวไม้มงคลกาฝากของนีดอนสิทธิ์นะครับผมก็วันที่ยี่สิบแปดตคนะฮะ ที่ได้ลงตะกรุดไปแล้วนะครับเป็นตะกรุดอาจารย์นองเปิดราคานะครับ ให้พิเศษดอกหนึ่งนะครับ เป็นปอก A หายากด้วยเดี๋ยวดูใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูอันนี้คือตะปูสังฆวานรนะครับ เนื้อสำริดนะครับตอกตาพระราชวัง นะครับแล้วก็สำริดแก่ทองคำอันนี้จะหายากหน่อย นะครับ ก็ ถ้าลูกค้า ที่ค้างค่าสินค้านะครับเห็นแล้วขอความกรุณาให้หน่อยนะครับ นะเพราะตอนนี้เราก็ใช้พูดยังไงอ่ะเราก็แย่เหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้ามีช่วยโอนให้ด้วยนะครับ นี่มาดูนะครับนี่สำริดแก่ทองคำดูความเก่า นะครับเห็นไหม สวยไหมอ่ะนะธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ ดู เหลืองอร่ามเลยทองสมัยก่อนเราก็ทราบกันดีว่าเป็นทองบริสุทธิ์นะครับ ก็สนใจชอบดอกไหนทักได้นะครับถ้าเห็นใน YouTube เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน พิมพ์ตามชื่อนั่นเลยครับจิรโรจน์นะคะใน YouTube ค้นหาในเฟซได้เลยหรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ที่เปิดให้ราคาพิเศษก็แค่สามดอกนี้นะฮะส่วนดอกนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะอันนี้ห้าเหลี่ยมมันแพงไงมันหายากนะครับ หายากมากดอกห้าเหลี่ยมนี้ <coughs> ก็เนี่ยฮะ ชอบสนใจทักได้ นะครับ ให้ราคาพิเศษเลย นะครับเพราะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วแค่เดือนนี้นะครับ หมดแค่สิ้นเดือน แต่ถ้าสินค้าหมดก่อน ก็จบนะครับ ก็มาดูกันใครได้เป็นเจ้าของนะครับผม ส่วนดอกเล็กเราก็มีนะเนี่ยดอกเล็กๆนะครับ เนื้อสำริดนะครับ มี นะครับมีหลายวัดนี่เพราะเราใส่ซองเอาไว้นะ นะครับนี่ดูได้เลย สินค้าเรามีจริงขายจริงส่งจริงเช็คเครดิตดูได้นะครับ เช็คดูได้โอเค อ๋อ ลืมไป นี่ด้วยครับนี่ด้วยครับนี่ด้วยครับนี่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 มาดูกันเห็นไหมครับนี่ โดย มีดหมอครับ ด้ามงาแท้นะฮะ ชอบดอกเล่มไหนทักได้ นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ดูได้เลยนะครับ ชอบเล่มไหนทักได้เลยนะครับ อันนี้เป็นพระขันนะครับเล่มนี้เยี่ยมยาวเป็นพระขัน นะครับมีดผ่าหมากปอกหมากที่เขาเรียกกันนะครับนี่ ด้ามงาแท้รับประกันนะครับ ก็ชอบชิ้นไหนสอบถามทักกันได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ เบอร์โทรนะครับย้ำอีกทีศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สามนะครับ เพิ่มเพื่อนในไลน์ขอให้แคปภาพสินค้ามาด้วยนะครับ เพราะเราไม่ได้ตอบรับเพื่อนมั่วนะครับถ้าตอบช้าอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะครับไม่ว่าทางช่องทางไหนนะครับผม ก็ต้องขออภัยเพราะว่างานก็บางทีก็ยุ่งนะครับ เตรียมของหาของหาสินค้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนเก้าไม้มงคลกาวฝากนะครับ ก็ชุดนี้นี่ชุดเล็กนะครับ มีหนึ่งชุดนะครับผมมีหนึ่งชุดเช็คดูได้ แท้นะครับ แท้เลยรับประกันเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ คูณอันนี้กาวฝากคูณก็มีนะครับอันนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะก็เลยหยิบให้ดูด้วยว่าเรามีจริง นะครับ คดคูณก็มีคด ไอ้คดกระท้อนอันนี้คดกระท้อนอันใหญ่นี่คดกระท้อนนะครับ คดกระท้อน แล้วก็การฝากคดคดเพกาเราก็มีนะ นี่ กำลังทดลองทำอยู่ครับกำลังลองติดอยู่ คดเพกานะครับ ดูได้รับประกันแท้นะครับอันนี้ลงน้ำยารักนะครับน้ำยารัก ไม่ใช่เอาอะไรมาทามั่วๆนะครับผม โอเคสอบถามทักกันได้วันผูกเส้นใหญ่ๆเราก็มี ขอขอบคุณครับ